ครับวันนี้แอดมินอยู่ที่เขาเทียนเหมินซานประตูสวรรค์ชุมพรนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวกว่า สองร้อย นะครับ เช้านี้ บุกเที่ยวเขาเทียนเหมินซานนะครับ ก็ เทียนเหมินซาน เทียนแปลว่าฟ้า เหมินแปลว่าประตู ซานแปลว่าภูเขา เทียนเหมินซานรวมกันจึงแปลว่าภูเขาที่เป็นประตูแห่งสวนสวรรค์ เป็นทางผ่านที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับนิรภพ คือภพที่เป็นภพอื่นเป็นพิมานสวรรค์หรือดินแดนพิเศษที่สูงสุดของโลกมนุษย์ ดังนั้น เทียนเหมินซานจึงเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ตามคติของชาวเอเชีย เช่นเดียวกับญี่ปุ่นนะครับ เคารพฟูจิซัง คนล้านนาเคารพดอยสุเทพ ชาวชวาบูชาภูเขาไฟ ภูเขาสูงศักดิ์สิทธิ์มีความเชื่อเป็นที่อยู่แห่งเทพยดา ชาวพื้นเมืองต้องกราบไหว้บูชา จึงนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์แห่งชีวิต เขาเทียนเหมินซานเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมงคลคีรีศรีนคราชนะครับ เป็น พุทธศาสนิกชนที่เข้ามาท่องเที่ยวมักจะมากราบไหว้ เพื่อบูชาความเป็นสิริมงคลแล้วก็บูชาแล้วขอพรแล้วมักจะได้เราไปดูบรรยากาศกันเลยไปครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็ พานักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวอีกแล้วนะครับเขาเทียนเหมินซานหรือประตูสวรรค์หรือสำนักสงฆ์แห่งธารน้ำรอดของเรานะครับก็ การท่องเที่ยวของเราเปิดแล้วนะฮะยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะฮะที่มาจังหวัดชุมพรก็อย่าลืมนะฮะประตูสวรรค์แห่งเมืองชุมพรหรือเขาเทียนเหมินซานนะครับก็มากันได้นะครับที่ตำบลทุ่งระยะนะฮะเราเปิดรับนักท่องเที่ยวทุกวันวันนี้ก็ สองสามร้อยคนก็ขึ้นลงเรียบร้อยแล้วนะครับณตอนนี้ก็อยากให้พวกเรานะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ช่วยบอกกันต่อๆไปด้วยว่าจังหวัดชุมพรเราเปิดรับนักท่องเที่ยว เต็มร้อยทุกสถานที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือภูผาสู่มหานาทีทุกอย่างเปิดนะฮะอยากให้พวกเราเชิญชวนกันมาเที่ยวได้นะครับความสวยความงามรอท่านอยู่เต็มอัตราศึกมาได้เลยครับ
ผู้พิชิตเทียนเทียนเหมินซานประตูสวรรค์ชุมพรเย้